ให้ทายให้ทายผมเป็นใครอ่าน่าสนใจน่าสนใจแต่คิดว่าคงเป็นคนใส่ไข่คนพิเศษแน่นอนใช่ไหมคนพิเศษใช่ไหมคือคนใส่ไข่ก็แบบว่าใส่ไข่ไงเหมือนกะเพราใส่ไข่ก็คือกะเพราพิเศษไงชุดฮาน่ารักอ่าชุดฮาน่ารักแล้วก็ต้องพิมพ์ว่าแล้วคนละ <laughs> แล้วคนละน่ารักไหมอี เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยตอนนี้ผมเวฟน้ำในเกม Play Together สำหรับคลิปนี้ผมเราจะไปทำคอนเทนต์ที่บอกว่าแปลกใหม่ไม่ซ้ำซากเหมือนเดิมนะผมคือเอาจริงๆแล้วผมอยากหาอะไรทำด้วยแหละแบบว่าเอออยากไปบอกว่าเดินเล่นบ้างอะไรบ้างป่วนคนบ้างอ่าแน่นอนนะผมวันนี้ผมเราจะมาป่วนคนกันนะครับผมอ่ะไปพบกับรายการแหมจะบอกว่ารายการมันก็ยังไม่เป็นรายการนะคลิปแรกอ่ะเวฟนะพบประชาชน เพื่อการเสียเวลาไปดูกันเลยก่อนจะไปดูเราจะต้องปลอมตัวก่อนผมจะได้ไม่มีใครจำเราได้เออ โอเคเรียบร้อยปลอมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีใครจำเราได้แน่นอนผมเป็นน้องสิงโตเชิดนะผมเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีใครจำได้แน่นอนไปไปดูกันเลยป้าย partner บนหัวมึงตัวเริ่มไม่มีใครจำได้ก็บ้าแล้ว ถามว่าป่วนคนในคลิปนี้เราจะทำยังไงใช่ไหมทุกคนคือเราจะแบบว่าเดินไปทักทายเขาแล้วก็พูดคุยกับเขาว่าแบบรู้จักผมไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบว่าฝากช่องหน่อยนะ <laughs> อารมณ์เหมือนหาผู้ติดตามเพิ่มมันแหละ <laughs> คลิปนี้ก็จะแบบว่าเรียวๆหน่อยไปเลยละกันที่แคมป์นี่โล่งโจ้งเลยอ่ะไม่มีคนเลยนะผมกลับมาที่พาซ่าดีกว่านะผมไปเดินหาแถวทะเลดีกว่านะแบบว่าชอบมีคนไปตกปลาที่นั่นเราก็ไปยืนตกปลากับเขาแล้วก็ชวนเขาคุยอะไรอย่างงี้นะ <laughs> แม่มึงชั่วร้ายมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหาเหยื่อแป๊บอ่าเหมือนจะเจอแล้วทุกคนเหมือนจะเจอแล้วนะผมหนึ่งคนนะผมอยู่ตรงนั้นคนเดียวนะผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปทักกันนะผมมา สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า <laughs> เอ้ยคนหลังคนหลังรู้จักเราเหรอเฮ้ยเราจะคุยกับคนหน้าเออเอาเอาคุยคุยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคนเสื้อเขียวนี่น่าจะรู้จักนี่ไง <laughs> รู้จักจริงด้วย เอฟ ซี ครับขอบคุณมากครับผมโอเคเสื้อเขียวนี่รู้จักเราจริงด้วยนะผมเดี๋ยวเรามาคุยกับอาคุณผู้หญิงตรงนี้เนี่ยผมว่าทำคลิปต่อไปครับติดตามตลอดขอบคุณมากครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาคุยกับผู้หญิงคนนี้ผมว่าเขาจะรู้จักเรากันไหมถ้าเขาไม่รู้จักเราก็จะฝากช่องของเราไปเลยนะครับผมมาสวัสดีจ้าไป สวัสดีจ้ากลับมาอ้าโอเคถ้างั้นเราต้องพิมพ์ว่าทำไรอยู่งับอ้าต้องแบบว่าพูดเพราะๆหน่อยทำไรอยู่งับไม่ไม่เอาครับด้วยนะเอางับ <laughs> รอตอบรอตอบทำกับข้าวครับโอ้โอเคทำกับข้าวไปเล่นเกมไปอู้น่าสนใจนะกินด้วยได้เปล่าไปเลยแล้วกัน <laughs> ก็ทำกับข้าวอยู่ก็กินด้วยได้เปล่าไปเลยแล้วกันนะครับผมมาดูกันได้เลยว้าวสวยงามเอาว่ะสุดยอดนะผมสุดยอดเลยคนคนนี้นะผมอลิซาเบธนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับคุณเราเข้าแผนการเรากันดีกว่านะผมถามว่าผัดเผ็ดปลาวาฬ <laughs> โอ้โหยังปั่นได้ใจเลยบอกเลยว่าได้ใจนะผมชอบชอบชอบเดี๋ยวเราถามนะผมว่ารู้จักผมไหมอ่ารู้จักผมไหม <laughs> ก็มาดิครับติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเงียบตอบแบบโง่เลยไม่รู้จักค่ะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรน่าจะเป็นเอ่อมือใหม่หรือเปล่าหรือว่าไม่น่าจะไม่น่าจะใช่มือใหม่นะผมเวลสิบเอ็ดแล้วนะผมไม่น่าจะใช่มือใหม่นะผมโอเคไม่รู้จักใช่ไหมจัดไปดิครับให้ทายให้ทายผมเป็นใครอ่าน่าสนใจน่าสนใจแต่คิดว่าคงเป็นคนใส่ไข่คนพิเศษแน่นอนใช่ไหมคนพิเศษใช่ไหมคือคนใส่ไข่ก็แบบว่าใส่ไข่ไงเหมือนกะเพราใส่ไข่ก็คือกะเพราพิเศษไงใช่ไหม เอาตอบมาขำๆเฉยๆ <laughs> เดี๋ยวขำแห้งหรือขำจริงวะเนี่ยโอเคโอเคโอเคนะเฉลยไปนะครับผมมาดูกันทำ YouTube อ่าฝากช่องพีเว็บนะด้วยงับอ่าเรียบร้อยครับผมถ้าเออฝากช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเขาไม่รู้จักเราเราก็ต้องฝากช่องนะผมเพื่อจะได้ เอฟ ซี เพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับผมแม่ทุกคนตั้งหนึ่งคนเนี่ยผมก็จะไปตะลอนตะลอนหาแบบนี้เรื่อยๆด้วย <laughs> สนุกดีสนุกดีได้อยู่เฮ้ยฝากซับด้วย <laughs> รู้สึกพิเศษขึ้นมาเลย <laughs> ไม่หรอกผมก็คนธรรมดานะครับผมเข้าถึงง่าย friendly กวนตีนปัญญาอ่อนเออนั่นแหละเออก็ใช่เออก็ก็ใช่เออถูกแล้วเออถูกแล้วแหละโอเคฝากช่องไปเรียบร้อยหนึ่งคนแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปหาเหยื่อคนถัดไปกันนะครับผมแหมพูดให้มันดีๆหน่อยดีกว่าพูดว่าเป็น เอฟ ซี คนถัดไปของเราในอนาคตที่จะมาซับช่องเราเออไปบอกแล้วไม่มีใครจำได้แม้ใส่หน้าสิงโตไปอะบอกแล้วไม่มีใครจำได้โอ้ยคือไม่มีใครจำได้หรือว่าผมมันไม่ดังวะเครียดเลยอะเครียดเลยอะครับผมเจอแล้วผมเราเจอ เอฟ ซี ของเราในอนาคตที่จะมาซับช่องของเราแล้วเรามาดูกันนะผมเดี๋ยวเราเข้าไปทักเขาเลยนะผมคุณคนนี้นะผม Wednesday นะผมโอเคเข้ามาแล้วก็สวัสดีจ้าชื่อม่วงด้วยทุกคนชื่อม่วงด้วยนะผมมาดูกัน สวัสดีเอาตกน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีจ้าไปสวัสดีจ้าโอเคสวัสดีจ้าตอบกลับมาแสดงว่าพร้อมคุย <laughs> ถามว่าทำอะไรอยู่งับ <laughs> งับอีกแล้วแม่บอกเลยว่ามันร้ายจริงๆไอ้เว็บนะนี่ตกปลาโอ้ก็ไม่น่าถามหนูนะก็เห็นอยู่ว่าเขาตกปลาละกูเนี่ยเออโอเคกูจะเอาหัวหม้อหัวกูจะเอาหม้อคลุมหัวเองแหละเออขอโทษที่ถามทำไมมีคำว่า partner <laughs> แบบว่าคนนี้คือแบบว่าเราไม่ต้องแบบว่าเราไม่ต้องถามหรือว่าแบบไม่ต้อง spoil ตัวเองเลยนะผมเขาถามมาเสร็จสรรพนะผมว่าเขาทำไมถึงทำไมผมถึงมีคำว่า partner แสดงว่าเขาไม่รู้จักผมทุกคนผมก็ต้องขิงไปว่าเป็นลูก จี เอ็ม ครับ <laughs> เอาจริงนะทุกคนคือเวลาใครที่ถามผมว่าทำไมมีคำว่า partner อยู่บนหัวผมบอกอย่างนี้ทุกครั้งเลยว่าเป็นลูก จี เอ็ม <laughs> เอ้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็เฉลยให้ให้เขาทุกครั้งนะแบบว่าใครที่ถามผมแล้วผมบอกอะว่าเป็นลูก จี เอ็ม อะผมก็เฉลยทุกครั้งนะว่าผมทำ YouTube เออผมไม่ได้โกหกเขาแบบว่าไม่ได้โกหกแล้วก็ปล่อยไปทุกคนเอ้ยไม่ตกปลาหรออ่าโอเคโอเคเดี๋ยวแบบว่าจะตกปลาก็ได้งัดเบ็ดขึ้นมาเบ็ดเบ็ดบ้านอะไรเนี่ยเบ็ดเบ็ดบ้าอะไรรถมันลดโอเคเบ็ดทองคำไปละกันโอเคคืองัดขึ้นมาอย่างนั้นแหละไม่ตกหรอกนะเดี๋ยวเราชวนคุยต่อนะเราทำ YouTube อ่าเราทำ YouTube ชุดฮาน่ารักอ่าชุดฮาน่ารักแล้วก็ต้องพิมพ์ว่าแล้วคนละ <laughs> แล้วคนละน่ารักไหมเอ้ยฮะโอ้จบแล้วกูจบแล้ว
นี่คุยกับใครเนี่ย
ตรงไหนส่งมุกไวไปนะครับผมผ่านไปผ่านไป <laughs> โอเคโอเคโอเคดู YouTube หรอไม่ใช่ดู YouTube ทำ YouTube ครับผมเดี๋ยวฝากช่องเลยละกันชื่อช่องอะไรช่อง P Web นะครับผมเดี๋ยวก็โอเลโอเลโอเคจัดไปเลยเดี๋ยวก็บอกเขาด้วยนะผมว่า partner ได้มาจากการทำ YouTube นะผมอ่า partner ได้มาจากการทำ YouTube นะผมเฉลยไปเฉลยไปฝาก sub ด้วยนะครับอ่าดูดีอ่ะเขาบอกว่าไอ้ป้าย partner ดูดีนะผมอ่าแล้วก็บอกว่าจ้าโอเคผมบอกว่าฝาก sub ด้วยนะครับแล้วเขาบอกว่าจ้าโอเคได้ เอฟ ซี เพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วปลาอ๋อปลาเขาสงสัยเขาบอกว่าให้ตกปลานะครับผมเราได้ เอฟ ซี มาอีกหนึ่งท่านเรียบร้อยแล้วนะผมรวมคลิปนี้เป็นทั้งหมดสองคนนั่นเอง เอฟ ซี ใหม่ของเราสุดยอดไปเลย โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะผมไม่รู้ว่ามันน่าเบื่อหรือว่ามันขำหรือว่ามันตลกอะไรหรือเปล่านะผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้บอกผมได้เลยนะแบบว่าผมอยากแบบว่าเออหาอะไรทำใหม่ๆแหวกแนวไปเรื่อยนะผมก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะว่าถ้าชอบเออคลิปแบบนี้นะผมแบบว่าผมไปป่วนคนเลยแบบเนี้ยก็บอกไว้ได้เลยนะผมจะได้รู้แล้วก็มาทำคลิปแบบนี้อีกนะผมหรือว่าถ้ามันน่าเบื่อนะก็คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันผมจะได้แบบ ไปแล้วกูไม่ทำแล้วคลิปแบบนี้กูไม่ทำแล้ว <laughs> นะผมจะได้แบบว่าทำคลิปที่ว่ามีประโยชน์มีประโยชน์ออกมานะผมคลิปแบบนี้มันก็แบบว่าชิลๆสนุกสนุกนะผมไม่มีไม่ไม่มีประโยชน์หรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันมีประโยชน์หรือเปล่าแต่มันก็ได้ความมันก็ต้องได้หามั้งแหละว่าน่าผมเชื่อนะผมว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้ผมจะต้องมีแอบหลุดยิ้มอย่างน้อยตั้งอย่างน้อยสักหนึ่งครั้งบ้างแหละนะครับผมโอเคผมก็ต้องขอขอบคุณสองคนเมื่อกี้ด้วยผมที่อนุญาตให้ผมเอาคลิปมาลงได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะผมว่าชอบคลิปแบบนี้สนุกแล้วก็ฮาดีก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเอาไว้นะผมจะได้เอามาพิจารณาแล้วกันนะครับผมหรือว่าอยากจะพูดคุยอย่างอื่นนะผมสามารถคอมเมนต์ได้ทุกอย่างเลยนะครับผมและก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆให้กันด้วยนะผมแล้วก็สำหรับใครนะผมที่อยากเอาชื่อมาขึ้นป้ายที่บ้านของผมแบบนี้นะผมนี่แบบนี้เลยแบบนี้เลยตัวมันเริ่มเทิมนะผมอ่ะก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกของช่อง P Wave นะได้แล้ววันนี้ผมโดยกดไปที่ปุ่มสมัครข้างๆเอ่อปุ่มติดตามนะผมจะมีเขียนว่าสมัครอยู่นะผมก็สามารถกดไปได้เลยนะผมก็มีสิทธิพิเศษมากมายนะผมที่ทุกคนจะได้ไปนะผมแล้วก็มีอีโมจิของผมที่แบบว่าสุดหล่อเท่นะครับผมหน้าของผมเองอ่ะ <laughs> โอ้ยบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวอะครับผมแล้วก็จะเอาชื่อมาขึ้นให้ที่บ้านของผมแบบนี้ด้วยนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ See you.